มาแล้วค่ะ ข่าวสารสาระสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะ แอดมินก็เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ จะเป็นข่าวอะไรนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ
ปิดจ๊อบครบสิทธิ์ ยี่สิบแปด ล้านคน คนละครึ่งเฟสสาม เริ่มโอนเงินเข้าเป๋าตังพฤศจิกายนนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับฟังกันนะคะซึ่งก็จะเป็นการรายงานข่าววันต่อวันกันนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปฟังเนื้อหากันต่อเลยค่ะ ครบสิทธิ์ ยี่สิบแปด ล้านคนสำหรับคนละครึ่งเฟสสาม หลังประชาชนแห่ลงทะเบียนเตรียมรับเงินเข้าเป๋าตังพฤศจิกายนนี้ ส่วนคนลงทะเบียนใหม่ดูเช็ควิธียืนยันตัวตนได้ที่นี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปิดจ๊อบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม หรือคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐบาลออกมาเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ และบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งทั้งหมด เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจำนวน ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ซึ่งได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มใช้จ่ายกันเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับเงินจากโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ผ่านแอปเป๋าตังจำนวน สามพัน บาท โดยแบ่งจ่ายเป็นรอบที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รอบที่สอง จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเพิ่มวงเงินให้โครงการคนละครึ่งเฟสสาม ให้ประชาชนอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยจะเริ่มโอนเข้าแอปเป๋าตังในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ส่งผลให้ประชาชนที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้นั้นจะได้รับเงินเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยจะเริ่มโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังในเดือนพฤศจิกายนนี้ สามารถใช้จ่ายได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่ประชาชนที่ลงทะเบียนใหม่นั้นจะได้รับเงินเข้าแอปเป๋าตังในจำนวน สี่พันห้าร้อย บาท ครั้งเดียวและสามารถใช้จ่ายจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วิธีการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ ยืนยันตัวตนคนละครึ่งในแอปเป๋าตัง หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังดูที่การ์ด G แล้วกดตรงเมนู สมัครใช้และบริการ สอง ยินยอมการจัดการข้อมูล ยืนยันตัวตน สาม เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมกรอกข้อมูล บัตรประชาชน สี่ กรอกข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมและข้อมูล ซี ดับเบิลยู ดี ที่มาของรายได้ ห้า เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงศรีหรือสแกนใบหน้า ยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงศรี หนึ่ง เข้าสู่กรุงศรีพร้อมใส่รหัส พี ไอ เอ็น กรุงศรี สอง กดปุ่มดำเนินการแอปเป๋าตัง สาม กรอกรหัส โอ ที พี จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับกรุงศรี สี่ ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เมื่อสมัครสำเร็จ การ์ดวอลเล็ตจะค้างหน้ากำลังตรวจสอบข้อมูล เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อดูผลการสมัคร เมื่อสมัคร G สำเร็จหน้าจอก็จะแสดงการ์ดและกดไปยังหน้าหลักเพื่อใช้งาน ยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทย วิธีนี้สามารถใช้ได้เมื่อคุณลองทำยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังและพบว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่าน แก้ไขได้ง่ายๆ ด้วยการไปยืนยันตัวตนอีกครั้งในที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมหลักฐานที่ต้องใช้คือบัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม สอง ค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย ได้โดยค้นหาคำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทย ยืนยันตัวตนบนแอป สาม เมื่อค้นหาตู้เจอแล้วก็ให้ถือบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย สี่ เลือกเมนูยืนยันตัวตนไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ห้า ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน หก ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เจ็ด เสียบบัตรประชาชนรอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการบนแอปเป๋าตังก็เป็นอันเสร็จสิ้น สรุปก็คือครบสิทธิ์แล้วนะคะ ยี่สิบแปด ล้านคนสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งก็เตรียมรับเงินเข้าเป๋าตังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า